สวัสดีครับทุกคน เรามากันอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ Tulalip Casino Resort ตอนนี้เราใส่เงินไป 200 เหรียญเดี๋ยวดูว่าเราจะได้เงินไหมนะครับผม 200 เหรียญเกมโปรดของเรานะครับ โอเค เกมโปรดของเรา เราต้องได้นะครับ หวังว่าวันนี้ machine เครื่องจะใจดีกับเรานะครับผม 6 ดอลลาร์สองทีนะ ไม่เลยนะครับ 8 ดอลลาร์สองที ก็ไม่ อ่ะ 12 ดอลลาร์สองที ก็ไม่นะครับผม Hello, Wolfie. Where are you? ไม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น 5 เซนต์3 ดอลลาร์ 6 ดอลลาร์ สีทองมา 9 ดอลลาร์ Come on. เงียบกริบ ไม่เห่าไม่หอนเลยนะครับวันนี้ เงียบกริบสงสัยหลับอยู่ Come on น้องหมา ให้พ่อหน่อยเร็ว สงสัยวันนี้จะไม่ปัง 1 เซนต์ดูนะครับ 8 ดอลลาร์ 5 3 2 ไม่แจกนะครับผมไม่มีโอเคไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ มังกรอันนี้สูงสุดที่20เหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะตบ20เหรียญสปินแรกดูว่าจะให้เราไหม ได้คืนมา40นะครับขออีก2ทีแล้วกันเนาะเผื่อได้เผื่อฟุก โอเคอีกทีหนึ่ง ต่อไปเราจะ drop เป็น5ดอลลาร์ดู หวังว่า5ดอลลาร์ จะสั่นให้เราสักครั้งนะครับอีกอันนึง เกือบได้นะครับ สั่นให้พ่อหน่อยเลย เงินลงเร็วมากนะครับเหลือ28เหรียญขอสักโบนัสได้ไหมครับ อีกอันนึง Oh my god so close ยั่วมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองอีก100นะครับว่าเป็นยังไง ไหนๆก็ไหนๆละ เราต้องลองครับผมเราต้องลอง เราขอเป็น10ดอลลาร์สัก2ทีเนาะ ไม่ได้อ่ะ just in case เผื่อได้ อีกอันหนึ่ง7บาท7ดอลลาร์50เซนต์ เกือบได้โบนัสแล้วนะครับผม ยั่ว ยั่วเหลือเกินนะครับตอนนี้ กั้นหายใจไป3วินะครับเกือบตาย มันไม่แจกเลย เรียบร้อยครับได้แล้วโบนัส2บาท50ตบสูงไม่แจกนะครับ แจก2บาท50 2เหรียญ50 อีกอันหนึ่ง โอ้ นึกว่าจะได้ retrigger แล้วนะครับ อันหนึ่งเยี่ยมครับเยี่ยมโอ้เสียดายไม่มี A อยู่ข้างหน้านะครับถ้ามี A อยู่ข้างหน้ารางวัลใหญ่เลยนะ คิงคิงคิง ได้อะไรอ่ะ เท่าไหร่วะ82 เหรียญนะครับ เราไม่ได้ตัวที่3ถ้าเราได้ตัวที่3มันจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งข้างบน ไม่เป็นไรครับ โอ้ เยี่ยมครับมังกรมา ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ขออีกตัวได้ไหมครับขอมังกรอีกสัก2ตัวได้ไหม ไม่ได้นะครับ ได้แค่182 บาท2 ดอลลาร์ โอ้ เพื่อนข้างๆได้20นะครับผมเดี๋ยวเราจะพักชม20 ดอลลาร์ โอ้สุดยอด เพื่อนได้โบนัสที่20 ดอลลาร์นะครับ260ไปแล้วนะครับตอนนี้ นี่ยังไม่ได้เล่น ยังไม่ได้หมุนโบนัสเลยนะครับ รางวัลแจกไปแล้ว260ดูจะแจกรางวัลใหญ่ไหมนะครับ เราต้องลุ้นให้ได้มังกรเยอะๆนะครับ ผู้ชายทั้งหมดเลยเนี่ยจะได้เยอะสุดแล้วรองมาเป็นผู้หญิง แล้วรองมาก็เป็นอะไรไม่แน่ใจว่าเป็นพัดหรือว่าเป็นหม้อสีเขียวนะครับผม รางวัลใหญ่น่าจะมาโอ้ยอีกอันหนึ่งโอ้โหเกือบได้อีกอันหนึ่งนะครับผม ก้อน โอ้ ผู้ชายแถวที่สี่นะครับผมพลาดไปนิดเดียว อันนี้เท่าไหร่300นะครับมังกรนะครับส่วนใหญ่เวลามันแจกมันจะแจกเยอะนะครับก็ได้โบนัส สอง 792นะครับผมสุดยอดต่อไปเรากลับมาที่เรา จะ10 ดอลลาร์ดูนะครับผม เผื่อจะฟลุกแบบเพื่อนบ้างนะครับ โอ้โหผ่านไปอย่างหน้าตาเฉยนะครับผม ไม่เกรงใจพ่อมึงเลย ขอโบนัส โอเคไม่ได้นะครับผม ตอนนี้เราใส่เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ไม่ขึ้น เป็นเครื่องนี้ที่มันจะสั่นนะครับแต่ว่าเป็นคล้ายๆแบบเป็นคลาสสิก เป็นคลาสสิก เราใส่ไป200เราลองดูว่ามันจะสั่นให้เราไหมนะครับผม First spin 30 เหรียญ สั่นให้พ่อไหม เออ ตบใหญ่ไปนะครับ โอ้เกือบไปนะ เกือบได้ละ หมดเร็วมากเลยครับผม อีกอันหนึ่ง ดูต่ำสุดเท่าไหร่ 5 ดอลลาร์ สงสัยเครื่องนี้จะไม่รักเรานะครับ One more red? Okay, let me try. เดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มไปอีก100นะครับ อ้าวเงินหายไปไหนละ โอเคเราใส่เพิ่มอีก100นะครับ ดูว่าจะได้ไหม 7บาท50ต้องให้แล้วแหละเออ ตรงนี้ ตรงนี้ สั่นให้พ่อดูหน่อยแล้ว อันนี้ใกล้จะลอกคราบจะหมดแล้วนะครับผม สักโบนัสนะ เครื่องนี้มันสั่นด้วยนะครับ เราก็ไม่เคยได้สั่นจากเครื่องนี้สักทีนะครับ ไม่แน่ครับ คืนนี้อาจจะเป็นคืนแรกที่มันสั่นให้เรา ผมจะลองอีก 100 15โอ้120ครับ Come on โบนัส สั่นให้พ่อหน่อยแล้ว ยั่วมากเลยนะครับผม นี่โบนัสสักอันนี้ยังไม่ได้เลยนะครับ โอ้ อ่ะลองอีกสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด500ดูว่าเราจะได้ไหม หม้อตรงกลางนี่ไม่ยอมให้เราเลย พอละ มันไม่แจกนะครับผม